ณ ปัจจุบันด้วยความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้มีเครื่องทุ่นแรงมากมายมาเป็นตัวช่วย นอกจากจะช่วยด้านแรงงานแล้ว ยังช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มผลผลิตอีกด้วยค่ะ
รถเกี่ยวข้าวนั้นขณะนี้ก็ จำเป็นมากกับชีวิตชาวนา ซึ่งแรงงานประเทศไทยนั้นค่อนข้างหายากนะครับรถเกี่ยวข้าวนั้นซึ่งมาช่วย ประหยัดแรงงานนะครับก็ประหยัดความสูญเสีย นอกจากรถเกี่ยวข้าวแล้วยังมีรถไถพรวนดินนะครับ ซึ่งรถไถพรวนดินนั้นโดยปกติแล้วที่ผ่านมาดั้งเดิมนั้นชาวบ้านจะใช้รถไถเดินตามนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนี้ไทยเจริญก็ได้พัฒนา รถไถพรวนดิน ซึ่งสามารถ พลิก ผืนนาได้นะครับ แล้วก็ ซังนะครับหรือฟางข้าวนั้นที่เก็บเกี่ยวมาแล้ว สามารถกลบนะครับตีกลบเป็นปุ๋ยชีวภาพในตัวได้เลยครับ ครับนอกจากรถ ไถพรวนดินแล้วยังมีผลิตรถเกี่ยวข้าวโพด นะครับ ซึ่งในขณะนี้รถเกี่ยวข้าวโพดน่ะ ก็ได้ไปเกี่ยวอยู่กำแพงเพชรตากฟ้าตาคลีนะครับนครราชสีมาซึ่ง พื้นที่เหล่านี้นะครับได้ทำข้าวโพดเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง แรงงานคนนั้น ในปัจจุบันนั้นคงจะหายากไม่ทันนะครับ ต้องใช้รถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ เรื่องการเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนนั้น ตอนนี้ก็ได้ไปศึกษาดูงานแล้วก็ได้นำรถส่ง ต่างประเทศ นะเช่น พม่า นะครับ เวียดนามแล้วก็ลาว นะครับกัมพูชา นะครับ ก็มีหลายประเทศ ที่กำลังสั่งเข้าไป ใช้ในประเทศที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับในเรื่องเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนั้นนะครับ บ้านเรานะครับประเทศไทยเรานั้น เครื่องเกี่ยวนวดข้าวนั้นยังไม่มีนะครับยังไม่มี ซึ่งชาวบ้านเราจะมีเขาเรียกรถสกายแล็บนะครับ ก็ต้องใช้แรงงานมากนะครับใช้แรงงานมาก ซึ่ง ทางไทยเจริญนั้นก็ได้คิดค้นนะครับ ประดิษฐ์นะครับว่ารถเกี่ยวข้าว ขึ้นมาความเป็นมาของรถเกี่ยวข้าวนั้น ก็ได้นำรถสกายแล็บในเบื้องต้นนะครับ มาแปลงแล้วก็ใช้ระบบแทรกเตอร์นะครับใช้ช่วงล่างของรถแทรกเตอร์ มาเป็นส่วนประกอบในช่วงขับเคลื่อนล่างนะครับ แล้วก็ใช้รถสกายแล็บขึ้นมาตั้งข้างบน แล้วก็มีปากเก็บเกี่ยวนะครับใส่เข้าไปนะครับ การพัฒนานั้นใช้หลายปีเหมือนกันครับกว่าจะได้สำเร็จอย่างในปัจจุบันนี้
ในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาต่อยอดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีก จึงมีแนวโน้มว่าตลาดการเกษตรของบ้านเราจะทัดเทียมที่อื่นๆได้ไม่ยากเลยค่ะ